ได้เลยนะครับ
โอเคไหมครับ
เพราะว่าออกเดี๋ยวเวลาออกสื่อไปทำเป็นสื่อดัง
ท่านครับการลงที่เมืองกาญจน์ครั้งนี้มี เท่าเท่าเท่าที่ได้ตรวจสอบมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็ภาพรวมทั้งประเทศเป็นไงบ้างครับ
ครับเฉพาะที่เมืองกาญก่อนนะครับก็ได้ไปดูการ อบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกปนนี้เมื่อวานนะครับ สองที่ก็ได้รับรายงานคือที่ได้เห็นด้วยตาเนี่ยก็พบว่าได้มีการบรรยายสรุปให้กปนได้รับทราบบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับได้มีการเน้นย้ำในประเด็นที่เราให้ความสำคัญนะครับในเรื่องอย่างน้อยที่สุดก็ยังเป็นยุคโควิดที่จะต้อง ทำให้มั่นใจว่ามีการเว้นระยะห่างมีการใส่แมสนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องการลงมือลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อแล้วก็ในการรับบัตรแต่ละแห่งไปนะครับเพราะว่าจะมีบัตรสองอย่างบัตรนายกแล้วก็บัตรสมาชิกสภา ในส่วนทั่วประเทศก็ได้รับรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าการเตรียมการก็เป็นไปโดยเรียบร้อยยังไม่ประสบปัญหาอะไรในแง่การเตรียมการนะครับ ที่กาญจนบุรีนอกจากไปดูมาด้วยตัวเองเมื่อวานนี้ในการอบรมกวนที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ตอนนี้ก็มาดูการ ส่งมอบบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันเลือกตั้งก็เห็นว่าทำได้อย่างเรียบร้อยเพราะใช้เวลาไม่มากนักปกติการมอบอุปกรณ์และการตรวจวัสดุอุปกรณ์ตรวจนับบัตรตรวจความถูกต้องของบัตรจะใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมง แต่เมื่อกี้นี้ชุดที่ทำได้เสร็จก็เสร็จเรียบร้อยภายในสี่สิบนาทีนะครับก็ถือว่า ก็แสดงให้เห็นว่ากบน.มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมก็ถือว่าการเตรียมการเป็นไปโดยน่าพึงพอใจผอ.จังหวัดผอ.กกต.จังหวัดก็รายงานว่าไม่มีปัญหาอะไรณขนาดนี้ครับ
ท่านครับมีเบื้องต้นมีการรายงานเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายสิทธิ์ไหมครับ
คือมีครับทั้งหมดตั้งแต่เราประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาล จนถึงวันนี้เมื่อเช้านี้นะครับมีเรื่องร้องเรียนในกรณีต่างๆรวมแล้วสองร้อยห้าสิบห้าเรื่อง เรื่องร้องเรียนนี่ก็คือการร้องเรียนว่ามีการประพฤติเอ้ยปฏิบัติไม่ฝ่าฝืนกฎหมายก็มีทั้งให้เงินให้ของ หลอกลวงใส่ร้ายมหรสพนะครับก็มีครบหมดนะครับ คราวนี้สองร้อยห้าสิบห้าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องทั่วประเทศ ของที่กาญจนบุรีเนี่ยขณะนี้มีหกเรื่อง หนึ่งเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของเทศบาลเมืองนะครับเทศบาลเมืองนี่ก็เป็นเรื่องให้เงินนะครับส่วนอีกห้าเรื่องเป็นเรื่องของเทศบาลตำบล มีทั้งให้เงิน หาเสียงหลอกลวงและจัดมหรสพครับ
ครับตรงนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยที่ไม่มีการ ซื้อเสียงยังไงบ้างครับท่าน
ครับผมว่าตามหน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตรา ห้าสิบ ของรัฐธรรมนูญนะครับระบุอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะไปเลือกตั้งกันนะครับและเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการทุจริตนะครับอันนี้ก็หวังว่าท่านจะเห็นความสำคัญ <coughs> ของการที่ได้ใช้สิทธิ์ของท่านอย่างสุจริตและโปร่งใสนะครับของเรามีสโลแกนว่าเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมใจไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสก็อยากให้ทุกท่านยึดถือแนวทางนั้นในฐานะการใช้สิทธิ์ของตัวของท่านเองไม่ให้ใครมาแทรกแซง เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายที่ถูกที่สุดและผลสุดท้ายจะเป็นการส่งเสริมให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นธรรมมากที่สุดครับ
การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้มันห่างเหินมานานหลายปี
อะไรนะครับ
ทางการเลือกตั้งครั้งนี้มันห่างเหินมานานหลายปีตรงนี้คิดว่าประชาชนจะมาใช้สิทธิ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ครับที่เราเคยตั้งความ <coughs> ตั้งเป้าเอาไว้นะครับและพยายามผลักดันให้ถึงจุดนั้นก็คือร้อยละแปดสิบ แต่ว่าต้องดูข้อเท็จจริงด้วยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยความตื่นตัวของประชาชนเนี่ยจะมีสะท้อนให้เห็นถึงการออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยเพียงไร ตอนที่มีเลือกตั้งทั่วไปเราตั้งไว้แปดสิบก็ผลออกมาโดยเฉลี่ยก็เกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าพอใจเพราะว่ามันไม่ต่ำเกินไป ของอบจนี่ประมาณหกสิบเก้าจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นท้องถิ่นเทศบาล ซึ่งเป็นหน่วยชุมชนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้นนี่นะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งการเลือกตั้งที่ประชาชนจะมาใช้สิทธิ์ผมหวังว่าถ้าได้ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ ก็จะเป็นสิ่งที่น่าดีใจครับ